น้ำสาหร่ายแดงทิปเปิลดีพรีเมียมกล่องสีเขียว BI Star และเลอฟ้าอาหารเสริมเต็มใจเสนอ เปิดตำนานย้อนกาลเวลาไปกับบุญมาพันดวงครับ ผีเฮียนดงคำชะโนดบ้านดุงอุดรธานีครับท่าน สวัสดีครับท่านผมตะกองบ้องตื้นมาแล้วครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องเล่าขานตำนานผีเฮี้ยนของดงคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีล่ะครับ อำเภอบ้านดุงนี้อยู่ห่างจากตัวจังหวัดอุดรธานีไปราวๆสัก 70-80 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเรียกว่าขับรถก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็กว่านะ เรื่องมันเกิดขึ้นก็ไม่นานเท่าไหร่หรอกครับ คือมันเกิดขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช 2532 ที่ผ่านมานี่เอง จากคำบอกเล่าของคุณธงชัยแสงชัยเจ้าของบริษัทหนังเร่แจ่มจันทร์ท่านเล่าว่าคืนนั้น มันช่างเป็นคืนสยดสยองขวัญ พูดง่ายๆว่าก่อนหน้านั้นได้มีคนไปว่าจ้างให้บริษัทหนังเร่แจ่มจันทร์เนี่ยไปทำการฉายภาพยนตร์ แล้วก็ตกลงว่าจ้างกันเป็นเงินถึง 4,000 บาท เงิน 4,000 บาทสมัยโน้นก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะครับ แต่ต้องมีข้อสัญญาว่าต้องมีหนังไปฉายถึง4เรื่องติดต่อกันไป และทางเจ้าภาพเขายังกำชับว่า ให้ไปค่ำๆหน่อย และก็ให้ไปเริ่มฉายเอาตอน 3 ทุ่มเป็นต้นไปค่อยฉาย แล้วก็ให้ฉายไปเรื่อยๆจนถึงตี 4แล้วต้องให้เลิกนะเลิกแล้วก็ให้รีบกลับทันทีว่างั้น ซึ่งเรื่องนี้มันก็ ค่อนข้างจะแปลกๆนะครับ แต่ทางบริษัทหนังเร่แจ่มจันทร์เขาก็ไม่ได้คิดอะไรถือว่าได้เงินแล้วเนาะ <laughs> ครั้นพอถึงวันว่าจ้างรถหนังเร่แจ่มจันทร์ก็ได้ออกเดินทางไปยังจุดนัดพบ คือที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี และครั้งนั้นก็ได้มีเด็กทีมงานของหนังเร่เนี่ยคนวงคอนวอยนี่ไปสัก 6-7 คนได้ตั้งจอนะครับ คือเจ้าภาพเขาบอกว่าไม่ต้องไปเช้าหรอกไปค่ำๆก็ได้เพราะจะต้องฉาย3 ทุ่มไปแล้ว พวกหนังเร่นี่ก็ได้ลุยเข้าไปยังสถานที่ที่ตั้งแล้วก็จัดการตั้งจอเปิดเครื่องเสียงเช็คไฟ ครั้นพอ3 ทุ่มหนังก็เริ่มฉายแล้วครับ แล้วก็ได้มีผู้คนทยอยกันมาเป็นกลุ่มๆเป็นกลุ่มๆค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆส่วนร้านค้าร้านขายของอะไรเทือกนั้นนะไม่ค่อยมีนิดหน่อย ซึ่งพวกเด็กเร่หนังนี่จะหาซื้อบุหรี่สูบก็ไม่มีจะซื้อละครับ บรรยากาศมันง้อยๆเงียบๆหนังก็ฉายไป คนดูก็นั่งดูไปเงียบๆสงบเสงี่ยมมากครับ หนังตลกพวกเขาก็ไม่หัวเราะ หนังบู๊พวกเขาก็เฉยๆหนังเศร้าพวกเขาก็ไม่เศร้ามันแปลกมากแล้วครับ หนังก็ฉายไปเรื่อยๆคนพากย์ก็พากย์กันไปเรื่อยๆเพราะสมัยก่อนโน้นมันยังไม่มีเสียงในฟิล์มนะครับหนังนี่ มันต้องใช้นักพากย์ช่วยกันพากย์ ฉายไปเรื่อยๆจนตี 4ครับ เรียกว่าตี 4นิดเดียวก็ไม่เหลือคนสักคนในบริเวณนั้นนะครับ รวมทั้งพ่อค้าแม่ขายหายหมด พวกเด็กรถเด็กคอนวอยหนังเร่ก็รีบเก็บจอเก็บเครื่องเสียงเครื่องฉายกัน แล้วก็ออกรถเดินทางกลับออกมาจากบริเวณงาน จนออกมาสว่างที่จังหวัดอุดรแถวแถวชานเมือง รถเร่หนังก็ได้เข้าไปแวะจอดซื้อบุหรี่เพราะต่างก็หิวกันทั้งคืนมาแล้ว เมื่อคนขายเห็นรถเร่หนังแวะเข้ามาเขาก็เลยทักไปว่า
พ่อหนุ่มเอ้ย พวกเธอไปฉายหนังมาละสิเนาะ <laughs> ไปฉายกันที่ไหนล่ะเมื่อคืนนี้พ่อหนุ่ม
อ๋อ ตรงโน้นครับคุณยาย เด็กเร่หนังนี่ก็ตอบพลางก็ชี้นิ้วเข้าไปยังดงคำชะโนดที่เพิ่งออกมา ยายแม่ค้าก็เลยเอ่ยว่า
เฮ้ยที่ตรงนั้นมันไม่มีหมู่บ้านคน มันเป็นป่าเป็นดงคำชะโนดรกทึบมีทั้งน้ำมีทั้งหนามตกค่ำนี่ไม่มีชาวบ้านคนไหนเขากล้าเข้าไปหรอก สงสัยพวกเธอคงถูกผีดงคำชะโนดหลอกเอาแล้วดีแล้วดีแล้ว รอดชีวิตกันมาได้ก็บุญแล้วละ
ก็ไม่มีใครเป็นอะไรนี่ครับคุณยาย จากนั้น ก็ได้รับคำบอกเล่าจากหลวงปู่คำตาสิริสุทโธเจ้าอาวาสวัดสิริสุทโธคำชะโนดที่อยู่ใกล้ๆกับดงคำชะโนดตรงนั้น หลวงปู่คำตาเล่าว่าสมัยก่อนนั้นสมัยท่านยังเป็นเด็กๆท่านเคยได้ตามพ่อแม่ไปทำนาแถวๆนู้น และที่ดงคำชะโนดตรงกลางดงเนี่ย จะมีบ่อน้ำ ซึ่งเขาก็เล่ากันว่าบ่อน้ำแห่งนี้เป็นทางขึ้นทางลงของเหล่าพญานาคบรรดาพญานาคต่างๆจะขึ้นจะลงต้องมาขึ้นมาลงตรงบ่อแห่งนี้ ด้วยความเป็นเด็กครับสมัยโน้นหลวงปู่คำตาท่านก็ลงไปเล่นน้ำในหนอง แต่แล้วอยู่ๆท่านก็หายไปล่ะครับ เล่นเอาทั้งผู้ใหญ่พ่อแม่ญาติพี่น้องตามหาไม่เจอครับหาหลวงปู่กันอยู่ถึง 6-7 วันจึงได้พบตัวของหลวงปู่คำตาซึ่งสมัยที่เป็นเด็กนี่ นอนหลับอุตุอยู่ที่โคนต้นคำชะโนดใกล้ๆหนองน้ำบ่อน้ำตรงนั้น ช่วงนั้น ท่านรู้สึกเหมือนกับว่าท่านได้เข้าไปยังเมืองลึกลับแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ใต้บ่อน้ำแห่งนั้น และหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้น พอท่านเติบโตจนมีอายุครบบวชท่านก็จึงได้บวชอุทิศตนเองเรื่อยมา จนได้เป็นเจ้าอาวาสวัดสิริสุทโธคำชะโนดในเวลาต่อมาล่ะครับ ดงคำชะโนดเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ มีคนเคยถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่กันก็มากมายบ่อยครั้งบ่อยครา และอีกอย่างหนึ่งหลวงปู่คำตาท่านสันนิษฐานว่าในวันที่พวกหนังเร่ถูกผีดงคำชะโนดว่าจ้างให้ไปฉายนั้นก็น่าจะอยู่ในช่วง เทศกาลของบรรดาวิญญาณต่างๆที่อาศัยอยู่ในดงคำชะโนดแห่งนั้น พวกเขาก็จึงเฉลิมฉลองกันด้วยการมาว่าจ้างหนังไปฉายเหมือนพวกเราบนเบื้องบนนี่แหละ ซึ่งวิญญาณเหล่านั้นชาวอีสานเขาเรียกกันว่า ผีบังบทล่ะครับ ขอขอบพระคุณบริษัท PB Intergroup ประเทศไทยจำกัดโดยบุญมาพันดวงครับท่านสวัสดี